เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาซื้อขายรหัสเกม วันนี้ปัญหาการโดนโกงจะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น DP7 เพจซื้อขายรหัส ROV ที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้เครดิตเยอะ ID อัปเดตทุกวันซื้อขายได้ชัวร์100%สำหรับใครที่อยากซื้อรหัสเทพๆติดต่อเพจได้เลย เพจแท้มียอดไลค์50,000 ขึ้นไปลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับผมนะผมก็จะมาทำการสอนเปิดโหมด frame rate สูงนั่นเองนะครับผมนะฮะหรือว่าเปิด60 fps นะครับผมนะฮะในการเปิดครั้งนี้นะครับผมนะผมบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่มีการโดนแบนนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ทำการ ไปปรับเปลี่ยนไฟล์เกมแต่อย่างใดนะครับผมนะแต่ว่าเราจะมาเปลี่ยนโทรศัพท์นะฮะ <laughs> โอเคอันนี้คือผมไม่ได้ไปบอกให้ทุกคนแบบไปซื้อโทรศัพท์ใหม่หรืออะไรนะคือเราจะมาเปลี่ยน โทรศัพท์ของเราในโทรศัพท์นะไอ้เหี้ยงงปะเนี่ยโอเคนะเดี๋ยวไม่พูดเรื่องเพลงนะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมนะไอ้ก่อนที่จะงงไปมากกว่านี้นะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมขอพูดก่อนนะครับผมว่าตอนนี้คือโทรศัพท์ผมสามารถที่จะเปิดโหมด frame rate สูงได้อยู่แล้วนะครับผมนะฮะนี่เลยนะครับผมนะคือนี่คือปัญหาใหญ่เลยนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะไม่เชื่อนะครับผมนะคือ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยผมเปิด frame rate สูงได้อยู่แล้ว แต่ว่ามันทำได้จริงนะวิธีนี้นะครับผมนะแต่ว่าผมไม่มีอะไรที่แบบมาเป็นหลักฐานนะครับว่ามันเปิดได้จริง <laughs> เพราะว่าเครื่องผมเปิดได้อยู่แล้วไงโอเคแต่ว่าถ้าใครทำนะครับผมนะทำตามผมหรืออะไรอย่างนี้นะฮะเปิดได้จริงแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่แบบทำแล้วนะครับผมนะได้จริงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเป็นพยานด้วยนะครับผมนะโอเค ก็ไม่พูดอะไรเงี้ยเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมวิธีการเปลี่ยนโทรศัพท์ในโทรศัพท์เรายังไงนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผมนะสิ่งที่ต้องมีนะฮะนั่นก็คือแอปนี้นั่นเองนะครับผมนะ Vmos Pro นะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับผมนะโหลดเป็นของโปรมานะครับผมนะโอเคโหลดเสร็จแล้วติดตั้งเสร็จแล้วฮะก็กดเข้าแอปไปเลย <coughs> โอเคฮะก็กดเลื่อนไปเลยครับผม กดอนุญาตให้สิทธิ์นะครับผมนะฮะนี่ เรากดย้อนกลับได้เลย อนุญาตให้หมด โอเคนะครับผมสำหรับใครที่มาถึงหน้านี้แล้วนะครับผมนะฮะก็ สำหรับบางเครื่องนะครับผมนะมันจะมี 7.1 ด้วยนะแต่ของผมมันมีแค่ 5.1 นะสำหรับใครที่แบบมี 7.1 นะครับผมก็ให้โหลด 7.1 ไปเลยนะครับผมนะ add นะกด add ตรงนี้ไปนะหรือว่าใครที่ไม่มีเหมือนผมนะครับผมนะฮะก็ไปโหลดลิงก์ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับผมนะนั่นก็คือ ลิงก์เป็นเขาเรียกว่าเป็นของ ROM 7.1 นะครับผมนะนี่ครับผมถ้าใครโหลดมาเสร็จแล้วนะครับผมให้กดไอ้สามเหลี่ยมเอ้ยไม่ใช่สามเหลี่ยมสามจุดด้านบนนะครับผมแล้วก็อันที่2นะ import นะครับผมนะโอเค เนี่ยผมแล้วก็หาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาที่ผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับผมนะ นี่ครับผมเราก็จะเจอคำว่า 7.1 zip นะครับผมก็กดไป ระหว่างนี้ก็รอฮะรอติดตั้งแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับผมนะสำหรับใครที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับมันจะขึ้นหน้านี้นะครับผมนะครับว่า Android นะครับผมนะฮะ <coughs> ก็รอต่อไป โอเคฮะรอไปที่เรียบร้อยนะครับผมนะนี่ครับผมมันก็จะเข้าเป็นหน้าตานี้นะครับผมเนี่ยอันนี้คือเป็นไฟล์ของchannel นี้ครับผมนะยูซ่า57นะครับผมสำหรับเครดิตก็คงไม่ต้องให้เต็มหน้าจอขนาดนี้นะครับผมนะโอเค นะฮะซึ่งไอตัวไฟล์ตรงนี้มันดียังไงนะครับผมนะคือแบบเขาทำการเอา Play Store เอาอะไรมาแบบเยอะมากนะครับผมนะ เนี่ยครับผม โอ้โหมี Play Store ที่ผมชอบคือมี Play Store แหละนะครับผมถ้าแบบ ของเครื่องมันจริงๆมันไม่มีนะของ Play Store นะฮะ โอเคที่ผมบอกว่าโทรศัพท์2เครื่องในเครื่องเดียวมันเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะลองกดปุ่ม Home ในโทรศัพท์ของจริงนะฮะ นี่ผมมันก็จะกลับมาหน้าหลักของเรานั่นเองนะครับผมนะฮะ แล้วก็เราลองกดไอ้ตรงนี้ดูเห็นปะมันเหมือนมีโทรศัพท์2เครื่องในเครื่องเดียวนะครับผมนะนี่แหละนะครับผมที่เราสามารถที่จะเปิดโหมด 60 fps นะฮะในอีกโทรศัพท์เราได้นะครับผมนะโดยที่แบบเราไม่จำเป็นต้องแบบไปปรับแก้ไขตัวเกมเพื่อให้โดนแบนเพื่อให้เสี่ยงโดนแบนเลยนะครับผมนะโอเค อันดับแรกนะครับผมสำหรับใครที่แบบขึ้นหน้าตาแบบนี้แล้วนะฮะก็มาตรงที่ ตั้งค่าก่อนนะครับผมนะเพื่อที่เราจะใส่คีย์บอร์ดนะฮะเพราะว่ามันจะไม่มีคีย์บอร์ดนะตอนนี้ ไปที่นี่ครับผมภาษา and input นะครับผมนะนี่ language นะครับผม ไม่ใช่ป่าวะ ไม่ไอตรงนี้คีย์บอร์ด นี่กดบวกครับผมฮะ เดี๋ยวผมแล้วก็ โอเคไปนะครับผมเนี่ยตัวอนุญาตโอเคหลังจากนี้ก็มีคีย์บอร์ดใช้แล้วนะครับผมนะเพราะว่ามาปุ๊บมันจะไม่มีคีย์บอร์ดนะครับผม ผมกดผิดผมชอบกดปุ่ม Home ของจริงอะโอเคเราต้องกดปุ่ม Home อีกเครื่องหนึ่ง โอเคนะสิ่งที่เราต้องโหลดต่อไปนะครับผมนะเข้า Play Store เลยเดี๋ยวผมขอล็อกอิน ID ก่อนก็แล้วกัน โอเคนะฮะหลังจากที่ผมได้ทำการล็อกอินไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสิ่งที่เราต้องโหลดนะครับผมเอ้ยแป๊บนึงมันโหลดอะไรวะ อ๋อโหลดอ๋ออัปเดตอ่ะ Play Store Google Play โอเคนะสิ่งที่เราต้องโหลดแน่นอนอยู่แล้วนะ ROV นะครับผมนะฮะ โอเค install แล้วก็อีกอันนึงนะครับผมนะ CPU นะครับผมนะเอาไว้เช็คเฉยๆนะมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากนะสำหรับตัวนี้ เอาไว้เช็คเฉยๆเผื่อแบบพลาดอะไรอย่างงี้จะได้รู้นะครับผมนะเอาจริงไม่ต้องโหลดมาก็ได้นะถ้ามั่นใจ ทำได้นะครับผมนะ เดี๋ยวผมกดโหลดไปเลยนะตัวนี้นะครับผมนะ2แอปนี้เท่านั้นนะครับผมนะแล้วหลังจากนั้นก็รอเลยนะครับผมนะรอมันโหลดเสร็จเนาะ โอเคนะครับผมนะหลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม2แอปนี้นะครับผมนะสำหรับใครที่แบบจะเข้าไป ROV ก่อนเลยก็ได้นะไปโหลดอะไรก่อนนะครับผมนะโอเคอันดับแรกนะเราเข้าแอปนี้นะครับผมนะที่เราเพิ่งโหลดมานะครับผมนะเพื่อไปเช็ครุ่นของโทรศัพท์ก่อนนะฮะนี่ครับผม นี่เลื่อนมาอันที่2นะฮะมันจะเป็นคำว่า Vmos อยู่ โฆษณา สวัสดี โอเคนะครับผมนะ Vmos อันนี้ก็เป็นรุ่นของแอปอยู่นะครับผมนะโอเคเราออกมาเลยนะเอาไว้เช็คเดี๋ยวผมบอกแล้วว่าแอปนี้เอาไว้เช็คนะครับผมนะวิธีการเปลี่ยนรุ่นหรือว่าเปลี่ยนโมเดลของ โทรศัพท์เรานะครับผมนะฮะก็กดมาที่ตัวนี้ครับผมนี่กดไปเลยแล้วก็จะเจอคำว่า setting กดเป็น setting นะครับผมแล้วก็เลื่อนหาไอ้ตัวนี้ครับผมนะ นี่เลย information นะครับผมแล้วก็ เลื่อนหาไอ้ตรงนี้นะครับที่มีคำว่า Vmos ตรงท้ายถ้าสำหรับใครที่หาไม่เจอนะครับผมนะก็หานี่ เนี่ย factory owner นะครับผมนะ กดเข้าไปเนี่ยผมเราสามารถที่จะเลือกเองได้นะครับผมรุ่นไหนเราก็สามารถที่จะ ใส่รุ่นเองได้นะ custom นะครับผมนะเนี่ยผมเอาไว้แบบใส่เองพิมพ์ชื่อรุ่นเองนะครับผมนะฮะซึ่ง รุ่นมันก็มีหลายรุ่นนะที่แบบว่ามันเปิด 60 fps ได้นะครับผมนะก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมจะแนะนำรุ่น นี้กันเลยก็แล้วกัน Oppo นะครับผมนะฮะ ไม่ได้เอาตามผมก็ได้นะครับผมนะ ถ้าท่านผู้ชมรู้ว่ารุ่นไหนมันสามารถที่จะเปิด 60 fps ได้ก็เอากันเองเลยนะครับผมนะโอเค อ้าวมองไม่เห็นวะ โอเค Oppo เขียนตามผมนะสำหรับใครที่แบบจะทำตามผมก็เขียนตามผมเลย เพราะผมจะเอารุ่น Oppo ฮะ เนี่ยผม Oppo R11 เสร็จเรียบร้อย เนี่ยผมถ้าทำเสร็จนะข้างล่างมันก็จะเปลี่ยนด้วยนะเห็นปะเนี่ย Oppo R11 โอเคนะหลังจากนั้นนะครับผมนะก็ทำการกดstop ไปก่อนนะฮะสำหรับแอปนี้ shutdown นะครับผมนี่ โอเคนะมันจะเด้งออกมาหน้าหลักของเรานะครับแล้วหลังจากนั้นก็เข้าแอปใหม่ โอเค กดเข้าไปใหม่ครับผม โอเคนะสำหรับใครที่แบบขึ้นเหมือนเมื่อกี้นะครับผมนะขึ้นเหมือนที่ผมกดเข้าแล้วมันจะขึ้นอะไรไม่รู้มันเข้าไม่ได้นะก็คือพื้นที่ในโทรศัพท์เต็มนะก็ไปลบแอปอะไรอื่นๆออกก่อนนะครับผมนะหลังจากนั้นก็จะเข้าได้แล้วนะถ้าพื้นที่มันพอนะครับผมนะโอเค รอโหลดก่อน โอเคนะครับผมนะหลังจากที่เรา เข้ามาที่เรียบร้อยผมตกใจก็ดูแอปผมหายอ่ะจริงๆมันอยู่ตรงนี้นะครับผมนะโอเคแล้วก็จะเข้าไปแอปเดิมนะครับดูว่าผมเปลี่ยนถูกหรือเปล่าเป็น Oppo R11 ฮะเดี๋ยวลองดู ว่ามันได้หรือเปล่า เนี่ยอย่างที่บอกนะแอปนี้ไว้เปลี่ยนเฉยๆนะครับผมนะ นี่นะครับผมนะเห็นป่ะผมเปลี่ยนไปแล้ว Oppo R11 นะครับผมนะก็หลังจากตอนแรกที่ผมเช็คมันเป็นVmos นะเป็นของแอปอยู่เลยนะโอเคหลังจากนี้นะก็ได้ไปที่เรียบร้อยแล้วก็เข้า ROV ได้เลยนะครับผม
โอเคนะครับผมนะตอนนี้ก็มีปัญหาเกิดขึ้นนิดนึงนะครับผมเพราะว่าตอนผมอัดจริงๆนะอันนี้มันเสียงมันไม่เข้าไม่รู้เป็นอะไรนะครับผมตอนนี้ผมก็มาพากย์อีกทีนะฮะตอนนี้ก็เข้าเกมไปที่เรียบร้อยนะครับผมนะฮะผมทำอะไรวะตอนนั้น <laughs> ผมเช็คบอกนะครับผมว่าอันนี้ก็อยู่ใน อีกโปรแกรมจำลองนะแต่ว่าหน้าจอมันไม่ยอมพลิกให้นะฮะสังเกตดูเมื่อกี้โอ้โห แม่คือมันจะมึนๆหน่อยนะครับผมสำหรับเล่นเกมในโปรแกรมจำลองนะนี่ผมก็ทำการเข้าไปดูโหมด 60 fps นะครับผมนะนี่ฮะมันก็เปิดได้ตามปกตินะแต่ว่าเครื่องผมก็เปิดได้อยู่แล้วไงนะครับผมนะคืออันนี้ก็พิสูจน์ไม่ได้นะภาพสูงสุดก็ยังเปิดไม่ได้หรือว่าผมยังไม่ได้โหลดอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะ ก็อย่างที่ผมบอกนะใครที่ทำตามแล้วเปิดได้นะครับผมนะเม้นเป็นพยานให้ทีนะครับผมนะคนดูก็จะได้เชื่อนะครับผมนะ โอเคนะตอนนี้คือผมก็จะทำการเข้าเกมมาทดสอบความ smooth นะเพราะว่าเราเล่นในอีกเครื่องหนึ่งมันจะไม่หนักเครื่องอะอะไรประมาณนี้นะผมก็จะมาลองดูนะว่ามันจะ หน่วงหรือเปล่านะครับผมนะโอเค ความการเดินอะไรอย่างนี้มันหน่วงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาลองดู เพราะเราเล่นอีกเครื่องหนึ่งนะฮะในเครื่องของเรานะมัน ความคิดของคนเรามันก็น่าจะบอกเอ้ยมันก็หนักกว่าเดิมป่าวะเครื่องนะเพราะว่าทำงานสองชั้นอะไรประมาณนี้นะ โอเคฮะก็มาอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะก็ โอเคเดี๋ยวมาดูความ smooth กันดีกว่านะเนี่ยผมสังเกตการกดนะครับผมนะคือมันไม่กระตุกเลยนะเนี่ยผมการเดิน Unity อะไรต่างๆนะครับผมนะฮะก็ลำแสงการเดินขยับของภาพเงาคือ smooth หมดทุกอย่างนะครับผมนะไม่มีการกระตุกเลยหรือว่ามีการหน่วงใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะมาลอง combo สตาร์ดูนะครับผมนะการใช้ skill แต่ละตัวเนี่ยครับฮะประมาณนี้มันก็ไม่หน่วงนะ เดี๋ยวผมดูบินนะสตาร์บินเห็นป่ะภาพการขยับมันเหมือนเดิมหมดเลยนะไม่มีการกระตุกนะครับผมนะเห็นป่ะ โอเคนะครับผมนะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมนะก็การทำแบบนี้ มันเล่น5มันก็อาจจะกระตุกนะครับผมนะเพราะว่ามันเข้าไฟ5ตัวนะ ก็ต้องดูสภาพเครื่องด้วยนะครับว่าไหวหรือเปล่าโอเคบายครับผม